สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปจับปูกันนะคะ แล้วก็ขุดหอยค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงทะเลนะคะ เราจะเดินไปที่หาด อันที่จริงตอนนี้น้ำก็ยังลงไม่สุดนะคะ มีอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเรามาเช้าเดินเดินเล่นค่ะเพื่อนๆ ก็นานมากแล้วนะคะ ที่แคทไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ขอโทษด้วยนะคะ คือปีนี้อากาศไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีเห็ดค่ะ แล้วก็กะว่าเห็ดกำลังจะออกแต่อยู่ๆก็หิมะก็ตกลงมาอีก ปีนี้เป็นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าป่าเลยสักที ค่ะไปกันค่ะไปชมกัน ตอนนี้เราจะไปขุดหอยแล้วก็จับปูกันนะคะ ดูค่ะแคทเดินมาใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่พี่ลูกอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่ลูกขุดหอยก่อน มาดูกันค่ะ ตอนนี้หาอะไรอยู่
หาหอย
เรามาขุดหอยงวงช้างนะคะทุกคน แต่อย่างนี้จะเล็กกว่า มันมีสองอย่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะใหญ่ อีกอย่างหนึ่งก็จะเล็กนิดนึง นี่นะคะดู รูนี้ก็จะเป็นหอยนะคะ เป็นหอยงวงช้าง แต่ว่าถ้ารูเล็กๆแบบนี้ก็มันก็จะเล็กนะนะคะ เราจะไม่ขุด เราจะหาอันที่ใหญ่ๆ ดูนี่นะคะ นี่ มันเป็นรูแบบนี้เห็นไหมคะ ไปค่ะเดินเดินหากัน
This one is big, but it's in the water.
Just wait for a little bit. มาดูพี่ลูกขุดกัน
อ๋อแขนเสื้อขึ้น
นี่ค่ะ ถ้าหากว่ามีน้ำจะขุดยากหน่อยนะคะ เวลาเราขุดแล้วน้ำจะลงไปที่หลุมเราจะหาหอยไม่เจอ ตามไม่ทันนะคะ เพราะว่าแซนจะทรายนะคะมันจะตกลงไปในหลุม เดี๋ยวค่อยไปหาปูกันเพราะว่าตอนนี้น้ำยังลง ไม่เยอะเนาะ รออีกแป๊บนึง
นี่
ได้เหรอ โอ้นี่ค่ะทุกคนดู ลืมไม่ดู <laughs> พี่ลูกไวมากเลยจับได้แล้วนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ถ้าหากว่าเราไม่แตะถูกเขานะคะดูอันนี้จะเป็นงวงของเขานะคะมันจะยาวออกไป แต่ว่าเวลาคนแตะเขาเขาก็จะ นี่ค่ะยืดเข้าไปข้างใน ดูค่ะทุกคนแค่ไม่เห็นเมื่อกี้พี่ลูกก็จับได้อันหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
เล็ก
นี่ตัวเล็กหน่อยแต่ว่ามันแตกแล้วเราต้องเอาไปด้วยนะคะ มาดูกุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งอะไรนะเขาเรียก กุ้งกั้งหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย ไปค่ะเดินไปหาปูกัน ลองเดินไปหาปูนะคะดูซิว่า น้ำจะลง ถึงที่ปูอยู่แล้วหรือยัง ค่ะทุกคนดูนี่ค่ะ เมื่อกี้เดินมาไม่ได้ถ่ายดูนี่นะคะปูจะอยู่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นปูนะคะ ดูนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแคทใส่ถุงมือกัน ค่ะมีเพื่อนๆถามว่า ทำไมแคทไม่ใช้คีบมาหนีบนะคะเพราะว่า คีบที่เขามีนะคะ มันจะยาวมากถ้าหากว่าเราถ่ายเองแล้วก็ มาจับเองก็จะยากหน่อย แคทก็เลย จับกล้องแบบนี้จับเอง นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะปู นี่ค่ะโอ้กำลังมีไข่อยู่ดูค่ะ ปล่อยเขากัน เพราะว่ามีไข่ นี่ค่ะ แค่จะพาเพื่อนๆมาตรงนี้ ได้ยิน ดูค่ะดูค่ะปูอยู่ข้างในเห็นไหมคะ นู่น นั่นนั่นปูอยู่ข้างในค่ะ โอ้โห อันนี้จะเป็น <laughs> ล้อรถนะคะ ปูอาจจะเข้าไปข้างในนี้ เดี๋ยวแค่ลอง โอ้ ปูเดินหนี ไวมากเลย เมื่อกี้ปูเดินหนีแค่ถ่ายไม่ทัน อยู่ข้างในนี่ค่ะ ข้างล่างนี้ เดี๋ยวกัน มองไม่เห็นแต่แค่ นี่ดูกันนี่ค่ะ โห ใหญ่เริ่มเลยเห็นไหมคะ นี่ ใหญ่อะ ดูนี่ค่ะ ต้องระวังนิ้วนะคะดู โอ้โห โอเคค่ะ เอามาใส่ถังกัน สีนี่อะไรแค่เหยียบทุก โอ้ โอ้ย ปูค่ะทุกคน แค่เหยียบถูกเขาเฮ้ย อันตรายปูนี่ ดูนี่ค่ะ โอ้ ดูนี่ค่ะนี่ตัวหนึ่งดูนี่ใหญ่มากเลย นี่ เวลาถ้าหากว่าเราไม่โดนตัวเขาเขาก็อยู่เฉยๆนะคะ เวลาเรา ถูกตัวเขาเขาก็จะพยายาม หนี ดูนี่ค่ะ ใหญ่เริ่มเลย นี่ค่ะดู ใหญ่ๆ โอ้ ขุดได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ได้
ขุดไม่ได้ทางนู้นเยอะนะทางนู้นน่ะ นู้นเห็นน้ำไหมน้ำมันโอ้ยน้ำมันขึ้น ชูริง โอ้ทุกคนดูอะไรนั่น แดงๆ นี่เห็นไหมคะน้ำตื้นๆค่ะก็จะอยู่แบบนี้นะคะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ สีแดงเลย นี่ ส่วนมากปูนี่เขาจะอยู่เป็นคู่นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ดูนี่ ดูค่ะแค่ได้กี่ตัวแล้วดูนะคะ ได้5ตัว แค่กะว่าจะเอาประมาณแค่10ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาไปเยอะก็กินไม่หมด เราต้องเก็บไว้ freezer นานๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่5ตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะคน America เขาก็หาอยู่ เห็นไหมคะแถวนี้ก็มันก็จะน้ำก็จะแห้งลงไป ถ้าหากว่ามีปูมันก็จะพูนๆขึ้นมานะคะเราก็จะเห็นปู ก็จะพาทุกคนเดินหา อันไหนที่มัน พูนๆ
The big one out of my shovel.
โอ้โห เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ เพราะวันนี้น้ำลงเยอะ เดี๋ยวแคทจะไป อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ ใต้ก้อนหินข้างๆก้อนหินนะคะแคทจะพาทุกคนไปดูตรงนั้น โอ้โหนี่ค่ะทุกคน นี่นะคะเห็นไหมคะ มันจะอยู่ติดแบบนี้นี่เอง เพราะว่า ถ้าหากเรามองไม่เห็นเราก็ผ่านไปเลย นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปู นี่ค่ะเมื่อก่อนแคทเคยมาจับปูอยู่แถวนี้นะคะ ครั้งที่แล้วที่รอบสองที่แคทมานะคะ ลองมาเดินดูว่าจะมีปูไหมเอ่ย นี่ค่ะ ดู นี่นะคะปูไปอยู่ซอกหินแบบนี้นะคะดู นู่นค่ะข้างในค่ะปู นี่เห็นไหมคะ ปูก็จะอยู่ซ่อนตัวกันอยู่แบบนี้ หรือว่าอยู่ใต้ก้อนหินก็มีนะคะ ดูตัวนี้สิ ดู มาดูนี่ นี่ โอ้ ดูค่ะแค่เจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่ากล้ามของเขาใหญ่มากเลย ตรงกล้ามนี้เนื้อจะเยอะมาก โอ้โหแข็งแรงแข็งแรง นี่ค่ะดู เฮ้ย เฮ้ย นี่ ใหญ่ไปเริ่มเลย ที่จริงตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่ว่า ดูค่ะดูกล้ามเขาใหญ่ อ้วนมากเลย ถ้าหาปูไม่ได้เดี๋ยวแค่จะช่วยพี่ลุกขุดหอยก่อนนะคะ โอ้เดินตั้งไกลเลยค่ะไม่ได้เลยค่ะ โอ้ นี่ เดินไปเหยียบก็ยังไม่เห็นเลยดูนี่ค่ะ นี่นะคะนี่ โอ้ นี่ เห็นไหมคะมันก็จะอยู่ ติดกับพื้น ติดกับดินเลย นี่ค่ะ แต่โอ้ตัวนี้ตัวแม่นะคะ อ่ะปล่อยกัน อันที่จริงปูอย่างนี้เขาก็ให้เอานะคะแต่ว่าแค่อยากเก็บไว้กัน อยากเก็บตัวแม่กัน ปีนี้ไม่มีปูแล้วทางนู้นได้แค่ตัวเดียว ไปค่ะ โอ้
นะฮะ
ได้เหรอ ไหนไหน นี่ค่ะดูสิลูกเอาขึ้นมาดูสิ
มันแข็งไม่ใหญ่เท่าไรหรอก แต่แสดงว่ามันก็ใหญ่ นี่ดิมันมีตัว
โอ้
ใหญ่สุดก็ได้ตัวนี้แหละ
ดูนี่ค่ะ เหรอ
วันนี้
สองตัว ทางนู้นจะเยอะนะทางนู้น นี่ ดูค่ะวันนี้คนเยอะมากเลยมาขุดหอยกัน เพราะวันนี้น้ำลงเยอะ มาดูมาทางนี้ นี่ดูค่ะทางนี้ก็หลายคน โอ้ทำไมไม่ง่าย นี่ออกมาอันหนึ่งเนี่ย
ที่จริง
ทำไมเห็น
เห็น ที่จริงไม่ใช่ขุดตัวนั้น พอละได้ตัวนั้นก็พอละ
โอ้เบบี้ตัวนี้ก็ใหญ่เนี่ย โอ้มันลึกเนาะ โอ้มันก็ใช่
เมื่อกี้16ใช่ไหม
18แล้ว
16นะ
19 16ก็เมื่อกี้สองอันนะ6 7 8อันนี้19
ตัวนี้ใหญ่
อ่ะดูตั้งแต่เริ่มนี่ค่ะเห็นรูไหมคะ นี่เก็บกุดใส่เก็บทั้งสองอันอันนี้ก็โอ้นี่เยอะเลย เออโดน ไม่ใช่ นี่ออกมาละ เฮ้ยเดี๋ยวมันแตะ นี่ แล้วทำไมมันขุดง่ายจังเลยอ่ะ
ก็มันไม่ใหญ่
25ตัว ค่ะเพื่อนๆพอแล้วค่ะนี่ค่ะ25ตัวหอยงวงช้าง นี่มาดูคนขุดกันนู่นเต็มเลยคน เดี๋ยวมาดูทางนี้ก็เหมือนกัน มีหลายคน ทางโน้นค่ะ กว้างมากนะคะแถวนี้ วันไหนถ้าหากว่าน้ำลงเยอะๆแบบนี้จะมีคนเยอะ โอเคค่ะทุกคนไปกันแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แคทด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
And everything else. So what are we looking for?
ค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปจับปูไม่ได้ก็เลยมาซื้อ อันนี้เขาเพิ่งไปจับกลับมานะคะเขาลงเรือ มาซื้อตรงเรือเลยสดๆเลยนะคะเพิ่งจับกลับมาถึงตรงนี้ อันนี้เขาขายเผาละ8เหรียญนะคะแค่จะเอา12ตัว
That's a good one there.
Got it.
You got it?
Yeah.
Okay.
นี่ค่ะเขาจะใส่ถังนี่นะคะ เราอยากได้ตัวใหญ่บอกให้เขาเลือกตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่ลูกเทลงไปเลยเบบี้ ทั้งหมด12ตัว
เฮ้ย เทไม่ได้
<laughs>
โอ้โห
โอ้2ถุงเลย ใส่2ชั้นเลย เทออกคู่เลยค่ะ จะได้อยู่
โอ้โห
ปล่อยปล่อยปล่อยไหนเขาดูหน่อยสิ โอ้ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ทั้งหมดก็163เหรียญนะคะ163 ดอลลาร์
12 ตัว
12ตัว
No. No, only
หนึ่ง
11.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 เออ11ตัวเอง แต่ก็20พาวนะคะเนี่ย 20.45
โอเค
165ดอลลาร์163ดอลลาร์ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ